เรานะพวกเดียวกันเราต้องรักกันเอาไว้หันหน้าเข้าหากันถ้าเราไม่หันหน้าเข้าหากันแล้วเราจะร้องเพลงฮัลโหลซุปตาให้ใครฟัง
ใครฟังไม่ฟังไม่รู้แต่ที่รู้ๆวันนี้มีอีกเพลงที่ฟังแล้วจะต้อง
อะไรอะทำไมต้อง
จะต้อง
อะไร
หัวเราะอะไรกันนะคะ
งงใช่ไหมฮะ
งง
ถ้างงไปฟังเลยดีกว่า
จริงปะเนี่ย
จริงสิ
ไปฟังกันเลยค่ะ
แล้วนี่ต้องขอต้อนรับน้องเจเนสน้องนิวน้องปันน้องเฌอปรางน้องจีจี้และน้องวีนะครับ
สวัสดีค่ะ น่ารักมากเลยอ่ะเพลงเมื่อกี้เนี่ยเห็นแบบฮ่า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 นี่คือมันเกี่ยวอะไรกับที่พี่นุ้ยได้ร้องไว้เมื่อกี้หรือเปล่าอ่ะ
เออ
ฉันร้องเหรอ
ก็เมื่อกี้เราหัวเราะทิ้งเอาไว้ไง
ฉันหัวเราะ
เกี่ยวกันไหมอ่ะเนื้อหาเพลงมันเกี่ยวกับอะไรคะเนี่ย
ค่ะก็เหมือนเพลงวรตาพีโพนะคะก็เป็นเพลงที่เหมือนเหมาะกับเทศกาลแห่งความสุขตลกเฮฮาอะไรแบบนี้ค่ะเหมือนว่าไม่ว่าจะต้องเจอปัญหามากมายขนาดไหนก็อยากจะให้หัวเราะมากับเพลงเพลงนี้ค่ะ
เห็นไหมฟังแล้ว
ตกลงวารตะแปลว่า
หัวเราะ
หัวเราะนั่นเอง
ไม่ดูน้องๆแล้วมันดูแบบสนุกสนานอยากเต้นตามอยากหัวเราะตามอันไหนดีเจนุ้ยหัวเราะสิคะ
อะไรอ่ะทำไมต้องหัวเราะ ทำไมพูดอะไรก็ต้องทำอ่ะ แต่ก็ยอมรับว่าเพลงเขาใครได้ยินก็ต้องเต้นตาม
สอนดีกว่าสอนดีกว่าสอนได้ปะ
ค่ะก็เหมือนเป็นตัว W แบบนี้นะคะแล้วก็เวลาเต้นเราก็จะแหกขาไปด้วยอย่างนี้ปึ๊บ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 ง่ายๆเลยพี่แค่นี้
พอน้องเขาเต้นมันดูสดใสพอเราเต้นแล้วมันแบบ
แต่บอกเลยว่าเป็นเพลงที่ใครได้ยินก็ต้องลุกขึ้นเต้นไม่น่าเชื่อ
โอ้โห ให้รู้ซะบ้าง
ถามถึงความหมายของตัว W ดีกว่า เมื่อกี้หนูบอกว่าทำเหมือนตัว W ใช่ไหม
วารุตะมาจากภาษาญี่ปุ่นเหมือนแบบว่าเลข 555 ไทยก็เหมือนเป็น WWW
ปกติเนี่ยเซนบัสึทั้งหมดที่มีก็คือ 16 คนใช่ไหมฮะ
วันนี้มา 6
กว่าจะได้เป็นเซนบัสึไม่ได้ง่ายๆ อยากรู้ว่าเป็นยังไง มาติดตามในช่วงหน้าฮะ
อ้าวเซนบัสึปกติเขาเลือกกันยังไงครับ
ปกติ 16 คนเลือกกันโดยผู้บริหารค่ะ
ผู้ใหญ่เลือกใช่หรือว่ามาจากงาน General ก็มี
คืองานแบบแฟนคลับโหวตก็มี แต่รอบนี้เป็นไงคะ
เป่ายิงชุบใช้ดวงล้วน
เขาบอกเป่ายิงชุบ
ใช่
อย่างนี้เลย
ใช่
เป็นงาน Janken Tournament 2020 ค่ะ มันมีทั้งหมด 84 คน แล้วก็จับคู่กันเป็นสายๆไปเรื่อยๆ แล้วก็เป่า
จนเหลือให้เหลือน้อยที่สุด
ใช่ค่ะ แล้วก็คนที่ชนะทุกตาก็คือ
จริงเหรอ ยังกระถูกลอตเตอรี่นะ
ตอนที่เราแบบฉุบได้อะกดดันไหม
พอได้มาเราก็ช็อกค่ะเพราะว่าเป็นคนไม่มีดวง
แต่ละคนก็คือต้องฉุบฉุบฉุบชนะเข้ามาเรื่อยๆตื่นเต้นนะ
ตื่นเต้นค่ะ
หนูหูดับตลอดเลย
สองคนนี้เป็นสองคนสุดท้ายที่
ทุกคนก็จะบอกว่าโงเฮงเขาไม่ใช่โงเฮงเขาเรียกว่าฮวงจุ้ยของสองคนนี้เขาเป็น roommate กันที่หอเขานอนห้องเดียวกันแล้วก็คือติดรอบสุดท้ายเป็นสองคนสุดท้ายทุกคนก็บอกว่าฮวงจุ้ยห้องสองคนนี้ดี
แล้วหลังจากนั้นคือเบอร์ห้องของห้องหนูค่ะออกเขาเรียกว่าลอตเตอรี่
กินแบ่งเหรอจริงเหรอ
ใช่ห้องเบอร์ห้องหนูสองคน
เอาตรงๆแบบว่าไม่งมงายนะเราไปหาพี่ไข่มาใช่ไหม
อุ้ยแต่หมอม้าหนูไหว้ให้หนู
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
ขอเบอร์หน่อยดิจี้
เป็น center ครั้งแรกรู้สึกยังไงบ้าง
ปกติเราก็จะอยู่แถวหลังพออยู่ตรงนี้เราก็ต้องสื่อสารเพลงออกมาให้ดี เพราะว่าเราอยู่ข้างหน้าสุดอะไรเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกว่ากดดันอยู่เหมือนกัน มองข้างๆไม่ได้
แต่เขาไม่ค่อยพลาดหรอก BNK เพราะเขาซ้อมเยอะมาก
เต้นกันทุกวัน
จริงไม่ค่อยเห็นโอกาสพลาดหรอก
แล้วคนอื่นได้อยู่ตำแหน่งที่เท่าไหร่กันบ้างฮะ
หนูอยู่ตำแหน่ง2ค่ะ เพราะว่าแพ้จีจี้ใช่ แล้วคนต่อไปก็พี่
4
นิดเดียวนะ
8ค่ะ
แต่ก็เก่งนะจาก80คนเนาะ
นิว13 ค่ะ
13
16 ค่ะ พอดีที่สุดท้ายพอดี
ดีแล้วแบบว่า
โอ้ยน่ารัก
เจนนิดได้รางวัลชุดยอดเยี่ยม
ได้ยอดเยี่ยมด้วยเหรอ
วันนั้นกะแค่ไปชนะเพื่อชุดนะคะแบบไม่คิดว่าตัวเองจะเป่ายิงฉุบชนะก็เลยชุดต้องชนะไว้ก่อน
เน้นชุดเนาะ
ใช่ค่ะ แต่ว่าก็สุดท้ายก็ติดมาที่ 16 พอดีก็
โอ้ยินดีด้วยค่ะยินดีด้วย
คือด้วยความที่ธีมของเขาบอกให้ชุดอะไรก็ได้ แต่ว่าภายใต้คำว่าไทย เจนนิดก็เลยพกภาชนะมาภาชนะ
เป็นของเป็นแบบเป็นเคล็ดนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หนูคิดมาแล้วเลยเหรอ
ใช่
อ่ะแล้วคนวันนั้น costume เป็นยังไงบ้างแต่ละคนไล่ไปเลย
นิวเป็นชุดไทยค่ะ
ชุดไทย
ใช่ชุดไทยธรรมดาเลยเพราะว่าตอนนั้นคิดไม่ออก
ปันล่ะ
มันเป็นนักมวยค่ะ เป็นมวยไทยแล้วก็ทั้งเกมออกแต่ค้อนเพราะว่านักมวยออกหมัด
จริงเหรอ
หนูก็ออกค้อนมาตลอดแล้วหนูก็เข้ามาได้หนูก็งงมากเลย นะไม่ใช่สังเกตค้อนอยู่อย่าง
แต่ไม่มีใคร
เอาค้อนอย่างเดียวเลยเหรอ
จับเราได้
ใช่ค่ะเหมือนคนที่จับได้ไม่ได้มาสู้กับหนูค่ะคนที่แบบมาได้มาสู้กับหนูเขาแบบไม่รู้เลยว่าหนูออกแต่ค้อน
ของเชอเป็นชุดไทยค่ะที่แบบอาจจะแต่งองค์ทรงเครื่องนิดนึงอะไรอย่างงี้
เต็มยศเต็มยศ
เต็มยศหน่อย
อ่าฮะ
ของจี้ก็แต่งเป็นกระทิงค่ะ
กระทิง
แบบไทยสมัยก่อน
กระทิงพาชนะไปเลย น้องวีล่ะคะ
แต่งเป็นเสาไฟฟ้า เสาไฟฟ้า เพราะว่าตอนแรกหนูไม่รู้ว่าจะเอาอะไรให้แสดงความเป็นไทย แต่ว่าเสาไฟฟ้าไทยมันดูเป็นเอกลักษณ์มากๆ เพราะว่ามันจะมีความ
ถูก
หลายๆสาย
แล้วมีสติกเกอร์แปะ
ใช่แล้วก็จะมีสติกเกอร์
มัน สายโยงยาง
ใช่ มีสติกเกอร์ร้านหมูกระทะแบบกำจัดปลวกอะไรอย่างงี้หนูก็มาติด
มีขี้นก
มีขี้นกมีแมลงสาบหนูก็เอามาติดหมดเลย
เพราะมันเป็นเห็นความเป็นไทยนะ อีกหน่อยเขาจะเอาเสาไฟฟ้าลงใต้ดินหมดใช่ไหมเพื่อความสวยงาม เราก็เอ๊ะเราจะไปถ่ายรูปแบบนี้ได้ที่ไหนอีกไม่มีแล้วในโลกนะ
มีแต่เพื่อนๆเนี่ยบอกว่าเพลงนี้เนี่ยมันดูเป็นจีจี้มาก
หนูว่าเป็นเพลงที่เฮฮาค่ะ แล้วเป็นรั่วๆ แล้วแบบว่า character จี้อะเป็นคนตลก คือจีจี้เป็นคนตลกธรรมชาติมากค่ะ
จีจี้จะมีวลีเด็ดคือหมูติดมัน
คืออะไรหมูติดมันมาแล้วเอาหน่อยสิหมูติดมันคืออะไร
ไม่คือหนูไม่รู้คนอื่นจะเข้าใจไหมมันก็แค่แบบว่าหมูตีมันบ้าไข่อูดอูดบ้าก็จะเป็น feel แบบว่าใส่จริตแบบ inner อะไรอย่างเงี้ย
เอาอีกทีที่ชอบเอาอีกทีที่ชอบ
ให้พี่หนุ่ยทำลองอยากเห็น
เอาลองที่ทำแบบ
เราทะเลาะกันเราทะเลาะกัน
ป้าหนูชอบกินหมูติดมัน
เดี๋ยวพี่เป็นปลาเหรอ เพื่อนคุยกับพี่ดีกว่า
พี่เป็นพี่เป็นพี่
เป็นพี่
พี่หนุ่ยหนูชอบกินหมูติดมันอ่ะ
แล้วแต่จี้เลยอ่ะ
ขอเกียมเกียมได้ไหมอ่ะ
ได้แต่จี้ไม่ควรเป็นแมลงอ่ะ เออของพี่อ่ะอีกนิดเดียวก็คือน้องทรายอ่ะ MV เป็นแนวเรโทร
ชุดอะค่ะ จะเป็นแบบว่าสไตล์แบบ 80 90 เราก็จะมีหลากหลาย
อยากให้ทุกคนได้ยิ้มมุมปากค่ะ
แล้วก็มีชุดแมวด้วยค่ะ 5 คนแรก
มีหูแล้วก็จะมีหางยาวๆเลยค่ะ แล้วก็จะเป็นชุดแนวแบบ 80 สีสันแบบจี๊ด
คนในวงการพูดถึงเพลงเพลงนี้ของพวกเรา
มีเหรอ
ไปฟังกันดีกว่า
ยินดีด้วยนะครับกับน้องจีจี้นะครับผมกับ center ซิงเกิลใหม่
ล่าสุดใช่ไหม
วรตะ People แอบบอกนิดนึงว่าพี่ฟังแล้วแล้วก็ชอบ MV มาก
MV หน้านิ่งใช่ไหม
พวกพี่ก็เป็นกำลังใจให้หวังว่าจะมีงานในวงการบันเทิงต่อไหม
โอเค
ขอให้เพลงดังทะลุเปรี้ยงป้างนะครับกับวรตะ People ครับ
สวัสดีครับ พี่คิงก่อนบ่ายนะครับ น้องๆ ก็ยินดีกับน้องจีจี้ด้วยที่ได้เป็น center ในงานวัดดวงสุดยิ่งใหญ่นะกิจกรรมเป่ายิงฉุบแล้วก็ส่วนน้องจีจี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นสาวสวยสายฮาพี่รอชมอยู่นะ
สวัสดีค่ะ พี่หนูเล็กจากการนะคะ
จะบอกว่าดีใจกับน้องจีจี้ด้วยนะคะ ที่ได้เป็น center งานวัดดวงของยิงฉุบนะคะ เพลงสนุกมากๆ แล้วน้องจีจี้เนี่ยสายฮาเลย ยังไงรอติดตามชมนะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะ
ส่วนใหญ่จะเป็นสายฮาทั้งนั้นเลย ก็เลยพูดถึงจีจี้เกือบหมดเลย
เป็นไงบ้างพี่ๆเขามาแบบให้กำลังใจกับเรา
จริงๆเป็นพี่ๆที่แบบติดตามหมดเลย เพราะว่าก็เป็นคนแบบตลกเราก็ดูแบบตลกเหมือนกันอะไรอย่างงี้ก็รู้สึกดีใจที่แบบพี่ๆมาพูดให้กำลังใจ รู้สึกว่ามีกำลังใจในการทำงานมากๆค่ะ
อีกหนึ่งอย่างที่จีจี้ได้ร่วมเลยนั่นก็คือในเรื่องของการออกไอเดียในเรื่องของเครื่องแต่งกาย
costume ของเราเนี่ยได้รับการแตกแบบมาจากทางญี่ปุ่นอีกทีนึง แล้วก็มีแบบมาเยอะๆเลย แล้วก็ให้หนูเป็นคนเลือกว่าเออเราชอบแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพื่อนชอบไหมฮะ
ชอบ
โอเคนะ
ชอบ
ก็น่ารัก
น่ารักดี
ชุดมันเป็นสองสีด้วยค่ะ ด้วยความที่อันนี้มันเป็นซิงที่มี BNK กับ CGM อันนี้ก็จะเป็นสี CGM อันนี้สี BNK เราก็แบบมา match กัน
ความสนุกสนานเสน่ห์ของเพลงนี้ไม่ได้มีแค่จังหวะอย่างเดียวเขาบอกว่าการเต้นอะไรก็แล้วแต่ต้องหน้าตาย
เอาจริง ๆ ตอนที่ถ่าย MV เขาห้ามยิ้มอ่ะ
ไม่จริง ๆ แล้วอะเราเป็นคนตกลงกันเองเนี่ยแหละว่าจะไม่ยิ้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเราทำกันได้เหรอไปถึงจริงๆเห็นเพื่อนเต้นพังงาพังงาพังงาอย่างนี้
ตอนที่ MV อาจจะเพราะว่าเรายังไม่ได้เห็นใครเรามองไปข้างหน้าอย่างเดียวอย่างเงี้ยเราอาจจะยังแบบพอแบบไม่เห็นหน้าคนอื่น แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่แบบมีคนขำเราก่อนเราก็จะ
เราก็น่าจะขำด้วยค่ะ
หน้าตาย
เพลงนี้ถือว่าเต้นยากไหมฮะ
ไม่ยากแต่เหนื่อย
เหนื่อยอะค่ะ
เพราะว่ามันค่อนข้างกระโดดเยอะ
หนูคิดว่ามันเพลงที่เหนื่อยที่สุดของ BNK ที่เคยเต้นมาเลย
เหมือนจะไม่เหนื่อย
เพลงก็คือเวลาร้องเร็วมากค่ะ
โอ้ใช่
เนื้อเพลงอ่ะฟังแล้วมันค่อนข้างยากไหนลองช้าๆให้ฟังหน่อยได้ไหม
วาลตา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 ปีโป ไม่ต้องเขินไม่ต้องอายมาตะโกนเอาร้องให้ดังออกมาวาลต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 าปีโป ที่มาซ่าดูมันไปโลกที่มันวุ่นวายแล้วมาเฮฮา
ขอท่อนยากแล้วสอนพวกพี่ๆได้ไหมเอายากเลย
ท่อนที่เหมือนบทสวดมนต์ป่ะ ใช่ป่ะ
ความที่ภาษาญี่ปุ่นค่ะ เขาจะไม่ได้มีวรรณยุกต์มาก แต่พอเรามีวรรณยุกต์แล้วเราร้องไม่ตรงตามเขาเมโลดี้มันจะยาก music director ของเราเขาก็สอนว่าออกมา chill ออกมา joy มาเซมาเซ come on come on กันหน่อยไหม เขาสอนให้เราร้องนี้แล้วเราร้องปุ๊บร้องได้เลยไม่เพี้ยนเลย แต่ตอนแรกพวกหนูร้องเพี้ยนตรง come on come on กันหน่อยไหมอย่างเงี้ยค่ะเขาสอนให้ร้องแบบเหมือนสวดมนต์
น่ารักกับเพลงนี้น่ารักนะครับ ให้น้องๆฝากผลงานกันดีกว่าครับ เชิญเลยครับ แต่ละท่าน
ก็ฝากด้วยนะคะ เพลงหลักในอัลบั้มที่ 3 ค่ะ เพลงวรตะ People ชื่อไทยว่าหัวเราะเซ่นะคะ ตอนนี้ก็ลง YouTube แล้วนะคะ แล้วก็ออนไลน์สตรีมมิ่งทุกช่องทางเลยค่ะ
ใช่แล้วก็หลังจากนี้ก็จะมีคอนเทนต์ออกมาอีกไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook Instagram หรือว่า Twitter ของทาง Official ด้วยค่ะ แล้วก็สามารถติดตามพวกเราได้ทางไหนคะพี่
I am 48 ค่ะ เป็นแอปพลิเคชันนะคะของพวกเรา BNK48 ค่ะ แล้วก็น้องๆ CGM48 ด้วยก็สามารถไปโหลดกันได้เลยค่ะ
ก็ในช่วงนี้ยังไม่มีการแสดงค่ะ แต่ว่าปกติพวกเราก็จะมี theater ค่ะ ของทั้งทีม B3 แล้วก็ทีม N5 เลยค่ะทำการแสดงทุกวันเสาร์แล้วก็อาทิตย์ค่ะ แต่ว่าตอนนี้ก็โควิดก็เลยหยุดไปก่อนค่ะ แต่ว่าเมื่อสถานการณ์ดีขึ้นจะกลับมาแน่นอนครับ
นี่
ค่ะก็ถ้าอยากติดตามพวกเรานะคะ ก็สามารถติดตามที่ IG Facebook ของ BNK48 ค่ะ ก็ตามชื่อของแต่ละคนเลยค่ะ
ค่ะแล้วก็ยังมีกิจกรรมทาง TikTok นะคะ สามารถไปเต้นเพลงนี้ด้วยกันได้เลยค่ะ พี่ๆก็สามารถไปเต้นแล้วก็ติดแฮชแท็กหัวเราะเซ่ได้เหมือนกันค่ะ
ไม่รอดแน่นุ้ยเพลงเนี้ย
โอ้แต่เดี๋ยวต้องเต้นหน่อยละ
เอาวันนี้ต้องขอบคุณน้องๆ BNK48 ค่ะ
เดี๋ยวเจอกันแน่นอน
จริงๆเลยนะก็เป็นสร้างสีสันความสุขให้กับเรานะครับ
เอ็นดู ในช่วงเครียดๆแบบนี้ไงพ่อบางคนเนี่ยกำลัง
ครับ
work from home ก็เต้นไปเลย
ทำไมนี่ปิดโทรศัพท์สั่นอยู่เนี่ย
อะไรอ่ะ
ยุ่งอ่ะวิพี่หนุ่ยขอบคุณนะคะน้องๆ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะแป๊บนึงขอบคุณค่ะมิกมิกเหรอ
พ่อได้หรอ
อะไรนะ
มิก
ไม่เป็นไร รายการเราทำหน้าที่ของเราได้ นี่เชื่อพ่อไหม ไปกอง
เป็นไปได้ไหมที่เดี๋ยวมันจะกลับมาหาเราอะ
อุ้ย เดี๋ยวมันจะต้องกลับมาทำดีดา เราก็ทำตกใจนิดๆงั้นขอบคุณอีกทีนะครับ
ขอบคุณค่ะ